สวัสดีค่ะ jk พามาชมรถสวยๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น nissan teana นะคะ ทรงดีเลยค่ะทุกท่านทรงสวยมากๆเลยนะคะ กว้างๆ ทรงหรูดูแพง สองสามศูนย์ จี เอ็ม V หก เครื่อง สองจุดสี่ เครื่องเกียร์สมบูรณ์เลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นๆค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ สภาพสวยๆค่ะ ทรงดี กว้างขวางนั่งสบายนะคะ รถขับดีค่ะทุกท่าน ระบบไฟฟ้านี่ใช้งานกันได้ปกติสมบูรณ์เลยนะคะ แม็กสวยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ เอกสารชุดโอนมีครบค่ะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังออกโทนสีครีม พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ใช้งานกันได้ปกติมาพร้อมกับตัดลายไม้สวยงามดูดีมีระดับค่ะ ช่องแอร์มีด้านหลังด้วยนะคะ สวยๆ ครบๆค่ะ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ โทรสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะทุกท่าน โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ